สวัสดีครับผม โอ้หมอกหนามากนะวันนี้ ดูดู ดูบรรยากาศที่กกอกนะครับ ตื่นมาตกใจเลยนะครับ หมู่บ้านนี่มองไม่เห็นแล้วนะครับ หมู่บ้านนี่หายไปแล้ว ดูนะหมู่บ้านกกอก ไม่มองมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่า โดนทะเลหมอกปกคลุมนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ บ้านกกอก อืม เราไปดูตรงปู่ปาริจิตนะครับ ด้านหลังน่าจะ โอ้โห ขาวไปเลยนะ อืมครับ โอ้ เสียงตาชานฟังเพลงนะครับ นี่ครับขาวหมดเลยนะครับ ด้านหลัง ภูหลวง สวยงามจริงๆนะครับเนี่ย ปู่ปาริจิต ธรรมชาติสร้างสรรค์ เสียงตาชานฟังเพลงนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ หลายท่านก็เริ่มตื่นมาแล้วนะครับ อย่างพี่เสือเดินมาแล้ว ก็วันนี้นะครับเราก็มีโปรแกรมนะครับ ที่จะไปวังเยี่ยมนะครับ ลุงก็ไลฟ์สดบอกเมื่อคืนแล้วนะครับ คนดู หกพัน นะเมื่อคืนนี้ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ คนดู หกพัน นะครับ เยอะมากเมื่อคืน โมโนมนะครับผม สวัสดีครับ เยี่ยมเสือ
Good morning นะครับรู้สึกเราจะใจตรงกันนะฮะเสื้อดำนะฮะ
โอ้ตกใจเลยครับตื่นมาเนี่ย นึกว่า
วันนี้ทะเลหมอกเลย
นึกว่าควันอะไรทีแรก
อืม
ที่ไหนได้เป็นหมอกนะครับเปียก
ทะเลหมอกแล้วทุกคนนะสวยงาม
เปียกหมดอะแถวเนี้ย
คิดดูว่าเราตื่นมาแล้วเราเห็นทะเลหมอกอยู่ตามถนนเลยวันนี้นะครับ
ตาสวัสดีครับ
ครับ
อู้ ตาชานหล่อมากนะคนนี้
อ้าววันนี้เราใส่เสื้อสีดำชนกันหมดสามคนเลยเหรอ
โอ้
อยากไปในบ้านก่อนเหรอ
เสื้อลายด้วยตา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ชอบชื่อใหม่ของพี่เสือหรือเปล่านะช่องชื่อช่องใหม่ชอบไหมชอบไหมนะครับนะขอบคุณคุณราธนานะสวัสดีครับ
โอ้ ตาชานมีผ้าคลุมด้วยนะครับ
คุณทวัชชัยนะฮะทักทายน้องเสือครับผมขอบคุณครับพี่ติ๋มนะสวัสดีเสือสวัสดีครับคุณวันนานะสวัสดีครับผมนะฮะพร้อมตามไปทุกที่โอเคนะฮะกดไลค์นะขอบคุณครับผมนะพี่เสือเชื่อ เอฟ ซี ของลุงนะฮะไม่ว่าลุงจะอยู่ที่ไหนทำอะไรที่ไหนนะไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์อะไรหรือว่าอ่าธุระอ่าสถานะไหนนะฮะแห่งหนตำบลใด
ตาเปิดเพลงบ่เมื่อกี้
ฮะ
เปิดเพลงบ่
เปิดเพลง
อ๋อ นึกว่าเสียงเพลงมาจากไหนนะครับ
เพลงเมื่อเช้าเมื่อเช้าก็เปิดเมื่อคืนก็เปิด
อืม
โอ้ลงคืนกลับบ้านเลยว่า
นี่ครับ ตาชานไปในบ้านนะครับ แต่งตัวหล่อแต่เช้าเลย เป็นล่าสุดนะครับ ล่าสุดหน้าบ้านลุง ฝั่งนี้ก็ในโพธินะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่
ตามลงไปคอนเทนต์เยอะแน่นอน เอฟ ซี พากันร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านคนนู้นคนนี้เหมือนตอนแรกที่เราสร้างใช่ไหมล่ะ เออตอนแรกที่เราสร้างเราก็ทำบ้านหลังนู้นทำบ้านหลังนี้เราก็มีคอนเทนต์ต่างๆ ทาง นะครับเหมือนผมช่วงแรกๆมีคอนเทนต์สร้างบ้านกัน เต็มไปหมดเลยเราจะมีคอนเทนต์ถ่ายกันทุกวันเลย นะ คนนู้นทำบ้านคนนี้ทำตรงนี้ตรงนั้นต่อเติมอย่างนั้นอย่างนี้นะคอนเทนต์แค่คิดก็คอนเทนต์เยอะ ถ้าคลิปนี้มุมตรงอัดไป แล้วมันจะมีคอนเทนต์เยอะมากในการเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านที่ที่โน่นนะครับ การพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับทุกๆวันจะมีคอนเทนต์เยอะ
เนี่ยบรรยากาศสดๆนะครับ ที่กกอกดูหมอกนะครับเนี่ยเปียกหมด ในบ้านร้านพี่หนึ่งนะครับ เปียกเหมือนกันนะครับพื้นพื้นนะ ร้านเมเดย์นะครับ เปียกหมดนะครับ โอ้หมอกหนาจริง นึกว่าฝนตกนะครับที่ไหนได้เป็นหมอกนะครับ โอเคนะครับผมอัปเดตล่าสุดมานี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกประการนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ